สวัสดีค่ะ FC คอหวยทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว ล่าสุดเราก็ได้ไปตามต่อหวยปู่46เนาะพี่น้องมาให้ทุกคน เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ธันวา 2563 นี้เนาะ ล่าสุดพี่น้องหวยปู่46ก็เข้ามาจังๆแล้ว 8 งวดติดต่อกัน งวดล่าสุดเข้า46จังๆเนาะพี่น้อง เข้า46เต็มๆ
เรามาชมคลิปตัวเลขกันเลยจ้า ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เนาะพี่น้อง งวดวันที่ 1 ธันวา เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ตัวนี้ก็คืองวดเมื่อตะกี้ที่ออกมา ออกผ่านมาแล้ว เข้า46จังๆเลยเนาะจ้ะ 46เต็มๆเลย ก็ FC หลายๆท่านก็คงจะโชคดีไปตามๆกันเนาะจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นงวดใหม่ ก็เอามาให้พี่ให้น้องเฮาชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ก็ย้ำเด้อพี่น้องว่าเป็นแค่แนวทาง คันผู้ใดจะแคปหน้าจอหรือจะเอาปากกามาเขียนไว้ก็ได้เนาะ เพราะว่ากว่าจะถึงวันที่ 1ก็อาจจะมีหลายตัวเลขเนาะ กันลืม กันลืมเนาะพี่น้อง ไว้เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาเสี่ยงโชค ย้ำว่าหวยปู่นี่เข้ามา 8 งวดแล้วเนาะจ้ะ งวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่ 9ก็ได้เนาะ ก็เนี่ย ตัวนี้คือเป็นงวดที่ผ่านมาเมื่อตะกี้เข้า46เต็มๆเลยเนาะจ้ะ งวดวันที่ 1 ธันวา 2563 ก็เป็น 86 87 89 ตัวกัน 36 เนาะพี่น้อง ตัวกัน 36 ท้ายคลิปก็จะมีเลขบัญชีของหลวงปู่ หากเกิดว่าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับหลวงปู่เนาะ เพราะว่าหลวงปู่ก็จะทำฝ้าเพดานศาลา ผู้ใดมีจิตศรัทธาหรือผู้ใดมีโชค อยากร่วมทำบุญกับหลวงปู่ก็นี่เด้อจ้า เลขบัญชีหลวงปู่ก็คือเก่า ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำแหน่เด้อจ้า เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ